เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
แต่คุณมาถึงเรื่องพระนั้น
อืม
ก็มีอีกชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะเป็นพระเอกใน
ค่ะ
อืม
ดวงใจหลายๆคนเมื่อกี้คุณวงการเพลงใช่ไหม
อืม ใช่
ค่ะ
อันนี้มาวงการละครบ้างนะคะ
อ่
อืม
ห่างหายจากโซเชียลไปนานเลยกลับมาโอ้โห
า
อย่างไร
สะเทือนวงการแคปชั่นกันเลยนะคะกับพี่โป๊ปธนวรรธน์
อื ม
ว้า
ค่ะ
ค่ะ
ว
ยังอยู่นะจ๊ะหายไปไหนมา
กรี
แฟนคลับ๊คิดถึงแต่พอมาปุ๊บนั้น
ด เออ เออ
ก็โพสต์แคปชั่นเลย สุดเจ๋ง
ยังไงยังไง
อ่า
นะคะ แล้วก็โพสต์แคปชั่นธรรมะเลยพระพุทธองค์ทรงทำนายว่าภายภาคหน้าจะมีกลุ่มคนเบาปัญญาแฝงตัวเข้ามาทำลายคำสอนของพระตถาคต
อืม
ด้วยการบิดเบือนคำสอนตะแบงบาลีสร้างลัทธิแผลงๆแม้แต่พระสงฆ์สาวกก็ผิดเพี้ยนจากสัจธรรม
อืม
ทำให้ผู้คนหลงเชื่อเห็นกงจักรเป็นดอกบัวสร้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์งมงายมอมเมาสาธุชนผู้ไม่รู้ซึ่งแก่นแท้ของพระธรรมวินัยมักจะสร้างแต่พิธีกรรมไม่ได้นำพาไปสู่นิพพาน
อืม อืม
อุ้ย
ก็แบบว่ากดไลค์กันไป 5,000 ไลค์
ค่ะ
แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าหายไปไหนมาคิดถึงนะอะไรอย่างนี้เพราะก็หายออกจากโซเชียลไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 เนี่ยค่ะกลับมาปุ๊บ
อืม
เป็นยังไง ทุกค
อืม
น
อืม
นะคะก็
ก็
คือหลายๆ
เซอร์ไพรส์
คิดถึง
คนเนี่ยพยายามนะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้ตีความหมายของการที่คุณโป๊ปธนวรรธน์เนี่ยโพสต์ข้อความหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะพระพุทธองค์ท่านสอนไว้แล้วก็มีแคปชั่นต่างๆนานาเนี่ยโพสต์ไปหลายๆคนก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พศนะไม่ว่าจะเป็นพระมหาไพวันกับพระมหาสมปองเนี่ยกำลังโด่งดังและกำลังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันในสื่อโซเชียลเยอะมากๆว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะ
ยังไงคะ ว่า ค่ะ เออ ยังไงคะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่สำคัญหลายๆคนโยงไปแล้วว่ากล่าวถึงพระสองรูปนี้หรือเปล่า
เกี่ยวหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
แต่เขาไม่ได้เอื้อนเอ่ยหรือเกี่ยวอะไรใดๆแต่เป็นการคิดไปเองของหลายคนว่าเกี่ยวหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยวเอาเป็นว่าเราก็สังเกตที่แคปชั่นดีกว่าเราก็ดูที่
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แคปชั่นดีกว่าเราดูว่าพี่ป๊อปมาเราก็รู้สึกแบบมาแล้วยังอยู่นะคือลาหายจากโซเชียล
อืม
เออ
ไปเลยนะคะหลาย
ใช่
เนาะ
เดือนมากอะไรเงี้ยแล้วก็มาแล้ว
คือการมองอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมการที่โป๊ปธนวรรธน์เนี่ยหายไปจากโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาอาจจะไปทำอะไรก็ได้อย่างเช่นอาจจะไปปลีกวิเวก
ไปบวช
อืม
อาจจะไปปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวนะ
และรู้ซึ้งถึงแก่นของพระธรรมหลังจากนั้นก็เลยเอาข้อความเหล่านี้เนี่ยมาโพสต์ลงสื่อโซเชียลแต่
เออ เอ อ
อืม
ค่ะ
คนเนี่ยก็พยายามแบบว่าเอาไปโยงกันไป
โยงไงเอ
อ๋อโยงกันเนาะ
อ
จริงอันนี้อาจจะเป็นได้ตรงนี้นะเท่าที่เราสันนิษฐาน
เออเราอย่าโยงนะเพราะว่าไม่ได้เอื้อนเอ่ยถึงใครเลยนะ
ใช
ใช
แค่เป็น่คำสอนของพระพุทธองค์เท่านั้นเองแล้วก็มาบอกกล่าวกันนะเออ
่ อืมนะคะอ่ะโฟกัสที่ความคิดถึงแล้วกัน
ใช
อืม
คิดถึงพี่โป๊ปก็อ่ะพี่โป๊ปมาแล้วอย่างนี้แล้วกัน
่ อามาแล้วจ้
จริง
เอ
า
อ